สวัสดีครับ พบกับทาสายลุยเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาก่อบล็อกเนาะครับเนาะ เมื่อวานก็เทคานแล้วครับ ตั้งเสาเทคานเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิก่อ
เกือบจะครบกำหนดเกณฑ์แล้วนะแก้วตาจ๋า
ก่อช่องละห้าก้อนเนาะครับ
อีกแค่เพียงเดือนกว่าๆ ที่พี่จากมา
ห้าก้อน
รับใช้แผ่นดิน
2 เมตร 50 เนาะครับเนาะ
มาเป็นทหารไม่ช้าไม่นาน แค่เพียง 2 ปี เป็นลูกผู้ชายชาตรี เป็นศักดิ์เป็นศรี ว่าเป็นลูกไทย
แล้วเลย สองช่องครับ
เหนื่อยบ้างไหม ใครต่อใครมาไถ่มาถาม หนาวร้อนในแดนกันดาร ชายชาติทหารต้องอดต้องทน
ได้งามครับ
แต่ข่าวเข้าหูว่าแม่โฉมตรูมีใครอีกคน
ทีมงานนะครับเนาะ
ปวดร้อนจนเกินจะทน
ลองเสิร์ช
จึงต้องดำด้นแห่ค่ายมาถาม ว่าทำไม ทำไมใจคนหนอคน
ทาสายลุยนะครับ
ดาบหอกกระสุนปืนกล ยังไม่เคยย่นระย่อให้ใคร มาแพ้ใจเธอ เธอตอบว่าเออมีหนุ่มหน้าใส
หัวหน้าครับ
เหมือนอกระเบิดบรรลัย ล้มคว่ำล้มหงาย ขาดใจทันที
เสร็จ ขีดเสร็จเฮ็ดระดับแล้วแล้ว ผมก็สิก่อนะครับเนาะ ผมก็สิลองเซิงเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ ว่ามันสิงามบ่เนาะครับเนาะ ฝากติดตาม เฮ็ด
ว่าทำไม ทำไมใจคนหนอคน ดาบหอกกระสุนปืนกล ยังไม่เคยย่นระย่อให้ใคร มาแพ้ใจเธอ เธอตอบว่าเออมีหนุ่มหน้าใส เหมือนอกระเบิดบรรลัย ล้มคว่ำล้มหงาย ขาดใจทันที กลับมาค่ายไม่ได้ไปไหน เดินเข้าห้องขัง ตั้งใจจะอยู่ให้นาน จะเป็นทหารจนกลายเป็นผี อวยพรเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจงไปด้วยดี พี่จะปกป้องคนดีด้วยศักดิ์ด้วยศรีของทหารไทย
ใส่ปูนนะครับเนาะ สอนมานะครับ นานยังสอน จั่งสิงาม โอ้ เกลิบ เกียบปันฮีเจ็กครับ สวยงามตามท้องเรื่องพระอภัยมณีครับ
โอ้ บ่ได้เว้าอีหยังนำจักคำ เอาโลด เขาบ่ได้เว้าอีหยัง น่ะ เป็นเรื่องเป็นราวจนได้กู
อันนี้ก็จะปิดประตูตีแมวแล้วนะครับเนาะ เอาขนมอีก ทำไม ตั้งระดับเสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็ฝากติดตามไปนำกันนะครับเนาะ ว่าใช้เวลาดนปานใดนะครับเนาะ 20 ช่องนี่ใช้เวลาไป 5 มื้อครึ่งๆ ครับ ก็ฝากติดตามไปนำกันนะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องทาสายลุยนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ